Apple Home สวัสดีค่ะ ดึกๆแบบนี้นะคะ มีน้องหมูโคลอี้แสนน่ารักนะคะ มารีวิวให้ดูค่ะว่า อันนี้คือกระถางเคสนะคะ กระถางเคสก็หมายถึงว่าเป็นกระถางที่จะเอาไปใส่ต้นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนต้นไม้โชว์ได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นกระถางเคสใบใหญ่ๆเลยนะคะ เทียบกับ อันนี้เทียบกับขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำ 1.5 ลิตรให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นกระถางเคสที่น่ารักมากนะคะ เป็นกระถางที่เป็นงานเพ้นท์มือนะคะ สวยมากๆนะคะ อันนี้เอาใส่สกินดับซัสนะคะ เอ็กโซติก้านะคะ น้องน่ารักมากๆแบบนี้นะคะ คือเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ เนี่ยมารีวิวให้นะคะว่า ถ้าเพื่อนๆมีกระถางเคสที่สวยๆนะคะ แล้วเราก็เลือกที่จะเปลี่ยนต้นไม้นะคะ เปลี่ยนต้นนี้นะคะ ก็ ยกออกมาง่ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระถางเคสนะคะ ก็เหมือนเราเปลี่ยนเคสมือถือนั่นแหละค่ะ มือถือก็เปรียบเสมือนว่าเป็นต้นไม้นะคะ เพื่อนๆก็ นี่นะคะ เอาต้นอะไรมาใส่ก็น่ารักนะคะ แบบนี้ คือไปวางตรงไหนก็สวยนะคะ ใหญ่หน่อยนะคะเพื่อนๆ คือน้องฟอร์มใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะ น้องเข้ากับพลูแอปเปิลนะคะ เข้ากับต้นไม้ที่เป็นฟอร์มพุ่มนะคะ จะน่ารักนะคะ กระถางเคส หรือ พิงค์สปอตไม่น่าจะวางได้นะคะ อันนี้เหมาะกับกระถาง 4 นิ้วนะคะ ใครที่มีต้นไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ สามารถใช้กับกระถางเคส แบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าใครอยู่บ้านเหงาๆว่างๆนะคะ ลองซื้อกระถางดินเผานะคะ แล้วก็ลอง ใช้สีระบายเพ้นท์ดูนะคะ ก็จะได้เป็นกระถางของตัวเองที่น่ารักมากๆ อันนี้นะคะ Anya อุดหนุนงานฝีมือนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกคนได้อยู่บ้านเนาะ ยังมีเวลานะคะ ก็ปลูกต้นไม้เพลินๆไปแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ ดูน้อง สกินดับซัสนะคะ ใหญ่มากนะคะ อันนี้น้องเป็น เอ็กโซติก้านะคะ แล้วก็จะมีความ glitter นะคะ มีสีเงินนะคะ Silver Metallic นะคะ สวยมากนะคะ มันมีแบบ ถ้าเพื่อนๆเห็นกับตาน้องจะมี เม็ดเงาวิ้งวิ้งนะคะ สวยมากนะคะ เป็นพลูที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ให้ความสวยได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ มีกันหรือยังคะ เอ็กโซติก้านะคะ สามารถสั่งได้นะคะ Anya ก็มีอยู่เยอะเลยนะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปลงขายนะคะ เหมือนกับ พอเห็นน้องสวยๆแล้วก็มีความเสียดายนะคะ แต่ถามเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆถ้าใครแบบว่าสนใจนะคะ แล้วก็ไปหากระถางเคสมานั่งแต่งต้นไม้แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นมุมแบบว่าวางโต๊ะนี้แล้วเราจะเปลี่ยนแบบอาทิตย์ละ1สายพันธุ์ก็ได้นะคะ วันนี้เป็นสกินดับซัส พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นพลูสนิมนะคะ พลูสนิมเข้ากันมากเลยนะคะ กับกระถางเคสอันนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลูแอปเปิลนะคะ เปลี่ยนเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะคะ เปลี่ยนเป็น pinkspot นะคะ เปลี่ยนเป็น พลูบราซิลนะคะ เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนะคะ กระถางเคสแปลว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อแบบนี้ แบบถ้ามีต้นไม้10ต้นเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อกระถาง10กระถางนะคะ แต่ใช้กระถางเคสแบบนี้แทนนะคะ ซึ่ง เชียร์มากๆเลยนะคะ กระถางเคสน่ารักมากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเป็นไม้หนามนะคะ สมมุตินะ อันนี้มันแบบพุ่มมันเล็กไปนิดนึง Anya กำลังเพาะนะคะ มันก็จะมุมิ อย่างนี้นะ มันก็จะมุ้งมิ้งเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นพลูราชินีหินอ่อนนะคะ แต่ว่ามันเป็นใบหัวใจที่สวยมากนะคะ ก็เบาๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ อันย่าจะเอาเม็ดวิ้งออกได้ยังไงนะคะ ไม่ต้องมีเม็ดวิงนะคะ มันลายตาเนาะ นี่นะคะ น้องหมูโคลอี้น่ารักมากๆนะคะ เทียบกับขวดน้ำก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ น่ารักสุดๆเลยนะคะ มีความสุขมากเลยที่ได้เห็นต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่แบบอยู่บ้านเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราแบบ work from home นะคะ เราก็หาวิธีมาแบบ รีแลกซ์กันนะคะ แบบนี้นะคะ หาแค่แบบเป็นพลูราชินีหินอ่อนก็ได้นะคะ น่ารักน่ารักแบบเนี้ยนะคะ เห็นแค่ลายใบของน้องก็สวยแล้วนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจต้นไม้ก็ยังสั่งกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยว Anya วันนี้มีแพ็คนะคะ มีแพ็ค pinkspot แล้วก็น้องบอนสีนะคะ น้องบอนสีบ่อเงินบ่อทองแล้วก็บอนสีชมพูนะคะ เพื่อนๆแบบอยากได้ต้นอะไร มี budget เท่าไหร่นะคะ มาคุยกันได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาในการที่จะแบ่งปันกันและกันนะคะ นี่นะคะน้องหมูโคลอี้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะคะ